การตรวจสอบการบ้านหนึ่งปีเนี่ย ผมก็อยากจะให้ดูนะครับว่า เมื่อวันที่ผมรับตำแหน่งแล้วก็เคยให้คำมั่นสัญญาไว้กับพี่น้องประชาชนนั้นก็ได้พูดไว้ เอาคร่าวๆก็คือหกเรื่องนะครับ ในหกเรื่องนั้นไม่ว่าจะเป็นการบังคับใช้กฎหมายอย่างเสมอภาคไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ ดูแล พี่น้องประชาชนทางด้านการศึกษาในเรื่องของเกษตรกรทำหน้าที่ในฐานะประธานของอาเซียนเนี่ยผมได้พูดไปแล้วนะครับ รวมไปถึงการฟื้นฟูเศรษฐกิจ ผมได้พูดด้วยว่านโยบายรัฐบาลชุดก่อน อะไรที่ดี เราไม่ใจแคบหรอกครับเราทำต่อและวันนี้ผมก็ยืนยันที่จะพูดว่านโยบายบางเรื่องเริ่มต้นมาก่อนรัฐบาลผม หกเดือนหกมาตรการรัฐบาลนี้สานต่อปรับปรุงให้สอดคล้องกับสถานการณ์ หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์โอท็อป ผมได้ต่อยอดช่วยในเรื่องการตลาดจัดงานแล้วก็ทำในเรื่องของการปรับปรุงคุณภาพมาตรฐานให้ความรู้เพิ่มขึ้น และกองทุนหมู่บ้านครับ ก็มาต่อยอดด้วยการเพิ่มเติมเงินให้ รวมกับการขยายเวลาการชำระหนี้ แล้วก็แน่นอนครับเรื่องหนึ่งที่ผมพูดไว้ในวันแรกก็คือการปกป้องเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ผมขอเรียนว่า ตลอดหนึ่งปีรัฐบาลได้พยายามจัดกิจกรรมรณรงค์เพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้น มีความสมานฉันท์และเทิดทูนและได้มีโอกาสถวายความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เดือนนี้เดือนธันวาคม ผมคิดว่าเราได้เห็นครับว่าด้วยพระบารมี พี่น้องประชาชนคนไทยนั้นสามารถที่จะมาหลอมรวมจิตใจกันเมื่อรัฐบาลจัดกิจกรรมจัดงานต่างๆซึ่งทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยมีความสุขที่สุดในรอบปี รัฐบาลยังเดินหน้ายืนยัน ในการที่จะปกป้องเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างเต็มที่ และก็หวังที่จะเห็นความร่วมแรงร่วมใจจากพี่น้องประชาชนในการถวายความจงรักภักดีเหมือนกับที่เราได้เห็นในช่วงต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมา นอกจากนั้นในการเดินทางไปต่างประเทศ ผมได้ไปชี้แจงทำความเข้าใจกับความสับสนที่เกิดขึ้นจากการที่บางฝ่ายไปพูดถึง สถาบันพระมหากษัตริย์หรือกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ในทางที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิด ซึ่งปัจจุบันก็ทำให้เกิดความเข้าใจที่ดีขึ้น และผมก็ยังได้มีการดำเนินการ ในเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับกฎหมาย การหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ จะป้องกันไม่ให้มีการนำไปใช้หรือบังคับใช้ในลักษณะที่เป็นเรื่องของประโยชน์ทางการเมืองหรือในการทำลายล้างกันเพราะฉะนั้นล่าสุด หลังจากที่ได้มีการปรึกษาหารือกับฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องปัจจุบันจะมีคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อกลั่นกรองคดีนี้และก็คงจะเริ่มต้นทำงานได้ตั้งแต่ต้นปีหน้าเป็นต้นไป อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมอยากจะเรียนว่าหกเรื่องที่ผมพูดไว้ในวันที่ผมรับตำแหน่งนั้นได้เดินหน้าทำในทุกๆด้าน เช่นเดียวกันครับก่อนหน้านั้นก่อนที่ผมจะมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีผมเคยหาเสียงและพูดถึง แผนปฏิบัติการเร่งด่วน เก้าสิบเก้า วัน มีคนชอบเอาไปพูดนะครับว่า เก้าสิบเก้า วันหรือ หนึ่ง ปีทำได้หรือไม่ได้เอามาให้ดูชัดๆครับ ผมบอก เก้าสิบเก้า วันจะทำเรียนฟรี สิบห้า ปีทำได้แล้วสำเร็จเรียบร้อยแล้ว เก้าสิบเก้า วันจะมีเงินตอบแทนอสมก็ทำได้เรียบร้อยแล้ว เก้าสิบเก้า วันโครงการชุมชนพอเพียงเริ่มโอนเงินได้ทำไปแล้ว เก้าสิบเก้า วันจะลดภาระค่าครองชีพตรึงราคาก๊าซหุงต้มทำได้ ส่วนเรื่องน้ำมันนั้นผมต้องยอมรับว่าปรับเปลี่ยนนโยบายซึ่งจะได้ชี้แจงต่อไป แล้วก็ในส่วนของภาคใต้ครับ แม้ว่าผ่านกฎหมายไม่ได้ผมก็ตั้งองค์กรขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ภายใน เก้าสิบเก้า วันเช่นเดียวกัน ไม่นับว่าจริงๆแล้วบางเรื่องไม่ได้อยู่ใน เก้าสิบเก้า วันครับเช่นเบี้ยยังชีพเพราะตอนที่คิดเรื่อง เก้าสิบเก้า วันเกรงว่าจะทำไม่ทันเอาเข้าจริงภายใน เก้าสิบเก้า วันก็ทำได้ ผมเรียนกับ ทุกท่านครับว่า สิ่งที่ผมได้รายงานในวันนี้ คือข้อเท็จจริง ส่วนจะพอใจไม่พอใจ เป็นเรื่องปกติธรรมดาของความเห็นที่หลากหลายในสังคมครับ ผมก็เห็นมีการสำรวจความคิดเห็นของ สำนักต่างๆนะครับ ถ้าบางบางโพลก็บอกว่าพอใจมาก หรือปานกลางนะครับอย่างเช่นของ เอ แบค แล้วก็กรณีของ เอ แบค นั้นนโยบายทุกด้าน ปรากฏว่าคนตอบ ผลสำรวจนั้นให้คะแนน เกินครึ่งหมดทุกนโยบายนะครับ แต่บางโพลก็บอกว่าสอบตกหมด กรุงเทพโพล บอกตกทุกเรื่อง ก็เป็นเรื่องปกติครับ แต่ว่า ในขณะที่คุณครูที่กรุงเทพโพลค่อนข้างจะโหดนะครับให้คะแนนต่ำเนี่ย ก็ยังบอกว่าให้ผมทำงานต่อไปถึงร้อยละ ห้าสิบเก้าจุดสาม ก็เป็นเรื่องปกติครับเหมือนเรื่องทุจริตเนี่ยครับ ฝ่ายค้านให้ F มีสวท่านหนึ่งให้ D องค์กร ความโปร่งใสสากลนะครับที่อยู่ประเทศไทยให้ผม A ลบ ก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนจะตัดสินใจ ผมถือว่ารัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลที่ต้องตรวจสอบได้ ต้องยอมรับคำวิพากษ์วิจารณ์ได้ผมเพียงแต่เอาข้อเท็จจริง หลายอย่างแล้วก็รายงานให้เห็นภาพรวมของการทำงานหนึ่งปีที่ผ่านมา แต่ว่าตัวเลขที่ผมคิดว่าผมพึงพอใจที่สุด เมื่อทำงานมาหนึ่งปี ก็คือผมดูจากเรื่องของดัชนีความสุขครับ ผมขอเรียนว่าเดือนธันวาคมปีนี้ ความสุขของคนไทยสูงมากนะครับ แต่ผมได้เรียนแล้วว่าเป็นเรื่องของการหลอมรวมจิตใจเพื่อถวายความจงรักภักดีและด้วยพระบารมี แต่ถ้าไม่นับตัวเลขเดือนธันวาคมครับ ขอเรียนว่าดัชนีความสุขของคนไทย ภายใต้รัฐบาลนี้โดยเฉลี่ยแล้วสูงกว่า สองปีสามปีที่ผ่านมาทั้งๆที่เราอยู่ภายใต้ภาวะวิกฤตเศรษฐกิจและแรงกดดันทางการเมือง เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่มีนัยยะสำคัญนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องช่วยกันรักษาแล้วก็ปรับปรุงทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ก่อนจะจบผมคงอยากจะพูดถึงอนาคต เล็กน้อยครับ เมื่อเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวในขณะที่การเมืองเราก็พยายามจะแสวงหา ทางออกต่อไปนั้น ก้าวต่อไปสำหรับการทำงานของรัฐบาลนะครับ การลงทุนในเรื่องของไทยเข้มแข็งนั้น ยังจำเป็นจะต้องเดินหน้าต่ออย่างเต็มที่ และก็มั่นใจครับว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้เกิดแรงเหวี่ยงในการขยายตัวทางเศรษฐกิจในช่วงครึ่งปีแรกของ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เพิ่มเงินในกระเป๋าของประชาชน แต่เข้าสู่ครึ่งปีหลังนั้นเราจะต้องพยายามทำให้ได้ ให้การลงทุนของภาคเอกชนนั้นเข้ามารับลูก ซึ่งขณะนี้ก็กำลังเร่งแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจากกรณีของมาบตาพุธ ให้รวดเร็วที่สุด พร้อมๆกันไปครับระบบสวัสดิการที่ได้เริ่มต้น ในปีนี้ ปีหน้าครับการผลักดันกฎหมายเช่นกองทุนเงินออม การจะมีเรื่องของธนาคารที่ดิน การจะปรับปรุงระบบภาษีครั้งใหญ่ รวมทั้งการทำเรื่องของภาษีทรัพย์สินและที่ดิน ก็จะต้องผลักดันออกมาให้ได้ ส่วนการลงทุนในโครงการความพร้อม ของประเทศโดยเฉพาะโครงการขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคมนาคมเช่นเรื่องของรถไฟ จะถือเป็นวาระสำคัญเช่นเดียวกับเรื่องของระบบ สามจี เพื่อที่จะปรับปรุงในเรื่องของความพร้อมของประเทศในเรื่องของขีดความสามารถการแข่งขันแล้วก็จะสามารถลดต้นทุนทางด้านโลจิสติกได้ต่อไปในอนาคตด้วย ยังมีอีกหลายแผนงานครับแต่ว่าคงไม่ใช่ในวันนี้ที่จะเป็นโอกาสที่จะได้พูดกับพี่น้องประชาชนเพียงแต่ฉายภาพให้เห็นครับว่าเราไม่หยุดอยู่กับที่ และเราไม่ประมาท การก้าวพ้นวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นเราทราบว่ายังมีปัจจัยเสี่ยง แต่ว่าก็ได้มีการเตรียมการพอสมควรเช่น ราคาน้ำมันเป็นปัจจัยเสี่ยง แต่ว่าสิ่งที่ทางกระทรวงพลังงานกระทรวงการคลังร่วมกันบริหารหนึ่งปีที่ผ่านมา ผมบอกว่าเราเตรียมการเอาไว้เพื่อรับมือกับเรื่องนี้เต็มที่ ก็เป็นเหตุผลหนึ่งว่า ทำไมนโยบายเรื่องราคาน้ำมันไม่ได้ตรงกับ เก้าสิบเก้า วันแผนปฏิบัติการ เก้าสิบเก้า วันเพราะ มองมาข้างหน้าเล็งเอาไว้ว่าจำเป็นจะต้องเผื่อไว้สำหรับสถานการณ์เมื่อเศรษฐกิจโลกเข้าสู่ขาขึ้น ปัจจัยเสี่ยงเรื่องเศรษฐกิจโลกที่เปราะบางผมก็เรียนครับว่า แม้ว่าทางการท่องเที่ยวการส่งออกก็ต้องเดินหน้าเต็มที่ แต่ว่าเศรษฐกิจภายในประเทศ ก็จะได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องและปฏิบัติการไทยเข้มแข็งก็จะเป็นภูมิคุ้มกันอย่างหนึ่ง ในกรณีที่การฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกเปราะบางหรือช้ากว่าที่มีการคาดการณ์ในปัจจุบัน แต่ว่าความเสี่ยงสุดท้ายที่ผมจำเป็นต้องพูดก็คือ ปัญหาการเมืองภายในประเทศ จริงอยู่ครับ หนึ่งปี เราก็พยายามที่จะบริหารสถานการณ์ ท่ามกลางความขัดแย้ง และผมก็ได้ยืนยันแล้วว่าเป้าหมายของการบริหารประเทศเพื่อประโยชน์ของประชาชนนั้นเราไม่ให้ได้รับผลกระทบ หรือให้ได้น้อยที่สุดจากปัญหาความขัด